สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nut Channel นะครับผม คลิปนี้เราอยู่ในเกม Ark Survivor นะครับผม ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้เลยทุกคน คือเราพร้อมที่จะมา อุ้ย เดี๋ยวมีตัวมาหาเราวะ เดี๋ยวนะ ผมต้องเคลียร์ตัวนี้ก่อน นี่เลย ผมมากับน้องปลาวาฬที่ผมจับมาก่อนหน้านี้นั่นเองทุกคน อ่ะ ปล่อยให้น้องโซโล่ไปแล้วกัน โอเค อ่ะ ป้องกันตัวเองครับผม อืม แง้มเลย แง้มเลย พี่ใหญ่เขาสู้กันทุกคน เรามีหน้าที่ดูครับผม โอ้ ตายแล้วครับผม กระเด็นเลย เห็นมันตัวใหญ่แบบนี้มันว่ายน้ำเร็วมากเลยนะทุกคน ดูดิ ตอนนี้ก็เลเวลที่ อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับผม เลือดก็ประมาณหมื่นกว่านะผม หมื่นหก หมื่นเจ็ดละ ป่ะ เดี๋ยวเราลงใต้ทะเลกันดีกว่าทุกคน นี่เลย จุดที่เราจะไปนะครับผม ก็คือถ้ำนี้นั่นเองครับผม เป็นถ้ำของ Artifact บอสมังกรนั่นเองทุกคน โอ้ ตื่นเต้นว่ะทุกคน ผมมา เอาจริงๆผมตายมาแล้วรอบนึงแล้ว <laughs> เมกาทีเรียม เออไม่ใช่ดิ เมกาโลดอนผมสาบสูญไปในถ้ำนี้หนึ่งตัว แล้วก็บาริโอนิกครับผม บาริโอนิกก็ไม่ไหวทุกคน ผมลองดูละ น่าจะเป็นตัวนี้แหละ เพราะว่ามันมีตัวที่กันไฟฟ้าไง น่าจะใช้ดีที่สุดแล้วครับผม โอ้ ถ้ำก็น่ากลัวอยู่นะทุกคน เอาตรง เหมือนผมจะมาตายตรงนี้ผมพยายามมองหาอยู่นะ ผมยังมีความหวังว่า เอ่อ บาริโอนิกผมน่าจะไม่ตาย <laughs> หรือเปล่าวะ แต่มันโดนแมงกะพรุนล้อมรอบ แล้วก็มีปลาไหลไฟฟ้าด้วยนะ ผมไม่รู้ว่ามันรอดชีวิตอยู่หรือเปล่าอะ เดี๋ยวนะ ทางไปอย่างนี้เปล่าวะ ผมว่าจะเลี้ยวออกนั่นแหละทุกคน แต่ว่าน่าจะไปผิดทางอ่ะ กลายเป็นว่าเราเข้าไปลึกกว่าเดิมอีก เรียบร้อยเลยทีนี้ อุ๊ย ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ หินทุกคน ตกใจหมด นึกว่ามันตัวอะไร อุ้ย อันนี้เปลี่ยนสีว่ะทุกคน โอเค เรามากับพี่ใหญ่ครับผม ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับผม สำรวจทางด้วย เป็นครั้งแรกที่มานะครับผม เหมือนผมไปดูเขาบอกว่าให้ตามไปเรื่อยๆนะผม มันจะมีเสาหนึ่งที่แปลกๆอยู่ เป็นทางเลี้ยวเข้าไปหา artifact นะครับ เหมือนผมจะมาตายแถวๆนี้แหละทุกคน โอ้ นี่ อันนี้กั้ง กั้งนี้มันจะ drop เอ่อ ไข่มุกดำด้วยนะทุกคน โอ้ นี่ไง มาแล้ว โอ้โห ไฟฟ้าดูดิ แต่ว่าเรามีสถานะกันไฟฟ้าครับผม ไม่ต้องกลัวครับ เนี่ย แง้มไปหมดเลย แต่อย่าลงนะ ถ้าลงในงานเข้านะผม stamina หมดทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้โห ตัวอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย สัตว์ในนี้ค่อนข้างเวลสูงพอสมควรนะทุกคน โอ้ กั้งกั้งกั้ง ทำไมผมต้องตีนะผม เพราะว่ามันมีดอก ไข่มุกดำนั่นเองทุกคน ไข่มุกดำนี้ก็เราต้องใช้เยอะอยู่นะ ใช้สำหรับทำหน้ากากแก๊สอะไรต่างๆ นี่ไง ได้ทีละสามเม็ดเลย ดีกว่าเราไปไล่ฆ่า อ่า ไทเลไวท์นะครับผม ไอตัวแมงดาทะเลน่ะ โอ้ ตรงนี้เต็มเลย ปลาไหลไฟฟ้าล้วนๆเลยทุกคน นี่เนี่ย เลเวลร้อยทั้งนั้นเลย อันนี้อีกหนึ่งตัว เคลียร์ก่อน เดี๋ยวมันเป็นปัญหากับเรา โอ้โห ตัวนี้สองร้อยเจ็ดสิบเลย เวลสูงมากทุกคน เออ ผมไม่รู้ว่ามันสามารถจับสัตว์ในถ้ำนี้ได้ไหม ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะผม โอ้โห ถ้าสมมติจับได้นะ ตัวสองร้อยเจ็ดสิบเนี่ย ถ้าอัพมาอีกสิบเลเวลก็ โอ้โห สามร้อยบวกเลยนะ เออ มาทางนี้ใช่ไหม ไปเลยครับผม อุ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย ผมว่ามันไม่ใช่นะ อันนี้มันทางออกหรือเปล่าเนี่ย ผมว่ามันน่าจะเป็นทางออกนะทุกคน <laughs> ผิดทางแล้วว่ะ เดี๋ยวเราต้องกลับไปที่เดิม โอ้ ใช่แหละทุกคน อ๋อ stamina น้องขึ้นไวมากเลยนะทุกคน เราหยุดแค่ประมาณ สองสาม วิมา ก็เต็มแล้วทุกคน ไปเลย ข้างบนมีแสงสว่าง ไม่น่าใช่นะ ลองขึ้นไปดูแล้วกันทุกคน เผื่อโผล่ขึ้นไปได้ ผมเหมือนจะไปไม่ได้ว่ะ เป็นแค่หินโชว์เฉยๆทุกคน โอเค น่าจะไปไม่ได้แหละ ลงไปใหม่ครับผม ถ้ำใหญ่อยู่นะทุกคน ผมมาครั้งแรกผมหลงทางอ่ะ เรียบร้อยเลยบาริโอนิกผม กับเมกาโลดอนผมอ่ะ ผมคิดว่าเอามาสองตัวมันน่าจะไหวไง สรุปก็คือติดแมงกะพรุนทั้งคู่เลย สภาพ อันนี้เราก็ฆ่าไปเยอะอยู่นะเนี่ย แมงกะพรุนอะ ไม่กลัวเลยผมบอกเลยตอนเนี้ย เขาบอกว่ามันจะมีทางเล็กๆลงนะผม แต่ว่าไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน อุ้ย เสานี้ปะ นี่ไง เสาที่หน้าตาแปลกๆ ใช่เลยครับผม เสานี้คือแลนด์มาร์คครับผม มาถึงเสานี้แล้วก็ว่ายลงข้างล่างนี่ไง มันจะมีรูอยู่ตรงนี้ มีตัวอะไรไหม ลงไปเลยครับผม โอ้ แล้วก็มีสีฟ้าๆนี่ตามสีฟ้าๆไปเขาบอกนะผม โอ้ สวยมากเลยว่ะท่าน แต่แอบน่ากลัวนิดนึงนะ โอ้มีตัวอะไรก็ไม่รู้ครับผมนอนอยู่ตรงนี้ช่างมันแล้วกันครับผมอย่าไปยุ่งกับมันครับผมถ้ามันไม่กัดเราเราก็ไม่ต้องกัดมันก็ได้โอ้ปลาไหลไฟฟ้ามาละ มาตามทางไปเรื่อยๆเลยครับผม artifact จะอยู่ตรงนี่ไงข้างหน้าเราเลย โอ้อะไรไม่รู้แสงจ้าซะเหลือเกิน อุ้ยต้องเคลียร์ก่อนนะเนี่ยถ้ามันมาแบบนี้ อ่ะเวลไม่สูงตัวนี้ หมดยัง น่าจะหมดแล้วนะ ของตัวนี้สองร้อยแปดสิบโอ้โหดูดิ เวลสูงมากทุกคน โอเค artifact ตรงนี้เออผมไม่มี เจ้านาคน้อยผมนะ ซึ่งผมสามารถเก็บได้ครั้งเดียวไม่เป็นไรเรามีตัวที่สามารถพาเราลงได้แล้วทุกคน เดี๋ยวเรามาอีกรอบนึงก็ได้ โอเคกลับไปก่อนครับผมขึ้นไปข้างบนก่อน โอ้กลายเป็นว่าลงง่ายขึ้นมาทันทีเลยทุกคนถ้ำเนี้ย อย่างที่ว่าครับผมต้องไปจับวานก่อน เออถ้าเรามีวานแล้วก็เล่นง่ายขึ้นนะ เพราะว่ามันจะไม่โดนหยุดโดนช็อตนะครับผมโอ้โหปลาอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยทุกคน ฉลามปลาไหลไฟฟ้า anglerfish นะครับผม อ๋อเหมือนผมเห็นแวบๆ เขาจะบอกว่าไม่มีปลาปิเรนย่าใช่ไหมแต่ว่าผมเห็นอยู่นะ แมงกะพรุนครับผม โอ้โหดูดิมาเป็นขบวนเลย รอแป๊บนึงโอ้ข้างหน้าก็มีข้างหลังก็มาเนี่ยครับผมไม่รอดเพราะแบบนี้แหละ ผมเอามาสองตัวผมก็ตายสองตัว <laughs> สรุปก็คือต้องไปไล่จับวานก่อนทุกคน ถ้ามีวานเราก็เล่นง่ายขึ้นนะ ไปออกไปข้างนอกเลยครับผม เราไม่มีธุระกับถ้ำนี้ละเดี๋ยวค่อยลงมาใหม่อีกทีนึง เพราะว่ามันเก็บได้ทีละชิ้นครับผมถ้าเราไม่มีเจ้านาคนะครับผม โอ้โหรู้สึกว่าเล่นง่ายขึ้นมาอีกทีนึงเนี่ยครับผม กลายเป็นว่าเราเหมือน อารมณ์ว่า เราก็ก้าวข้ามไปอีกขั้นหนึ่ง กว่าจะหาได้ครับผมปลาวาฬหายากอยู่นะพูดถึงอ่ะ อันนี้ก็ตอนแรกถ้าจะรอตัวเวลร้อยสี่สิบก็ไม่รู้ว่าจะเจอตอนไหนทุกคนผมก็เลยจับมาใช้ก่อน โอ้โห ปลาไหลไฟฟ้าเยอะมากเลยทุกคน แต่มันทำอะไรเราไม่ได้หรอกทุกคนถ้าเรามากับปลาวาฬนะ stamina หมด นี่ไงหลุด โอเคขึ้นได้ไหมอุ้ยโอ้โหโดนแป๊บเดียวชุดพังเลยทุกคน โดนช็อตแค่แป๊บเดียวนะเมื่อกี้เนี่ย ทางออกอยู่ไหน รีบด่วนเลย โอเคใกล้จะถึงแล้วครับผม เอ้าใช่บอกว่าเนี่ยถูกทางไหมเนี่ย อ๋อนี่ไง เจอทางออกแล้วครับผม รีบขึ้นไปครับผม เดี๋ยวเราจะตายเอาได้นะ โอเคเจอสีฟ้าแบบนี้ข้างบนครับผม ชุดก็พังแล้วไง โอ้ยใกล้ถึงแล้ว โอเค ถึงแล้วครับผม โอ้ ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ ใครบอกว่าไม่ยากวะ <laughs> แต่กว่าจะมาได้ถึงตรงนี้ก็ไม่ง่ายเหมือนกันทุกคน กว่าจะหาวานเจอนะผม ชุดก็พัง โอ้ เอามันตามผมมาถึงตรงนี้เลยเหรอ มาดิ กลัวที่ไหนอะ นี่เนี่ย นี่เนี่ย เออ เรา เราล่อออกมาข้างนอกแบบเนี้ย แล้วเราก็จับได้ไหม โอ้เวลสองร้อยทุกคน ตัวนี้ล่ะ ร้อยแปดสิบ โอ้โห เวลสูงมากเลย สัตว์ในถ้ำนะผม โอเค ผมต้องกลับไปบ้านก่อนดีกว่าทุกคน เพราะว่า อืม เราไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้วทุกคน เอา artifact ไปตั้งโชว์ก่อน โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ